ทำไมเธอถึงไม่ค่อยบอกรักฉันเลย ทำไมเธอถึงไม่ค่อยซื้อของขวัญให้กันบ้างเลย เป็นแบบนี้กันบ้างไหมคะ ทะเลาะกับคนรักบ่อยมากเพราะอีกฝ่ายดูไม่ใส่ใจ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเราก็ยังรักกันดี วันนี้ LifeEnricher จะมาแชร์เคล็ดลับที่จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นขึ้นได้ ผ่านทฤษฎีที่เรียกว่า Love Language รักไม่ราบรื่นเพราะไม่ใส่ใจ หรือเราเองที่ไม่เข้าใจภาษารักของกันและกัน ก่อนอื่นเราต้องทำความรู้จัก Love Language กันก่อนค่ะ Love Language เป็นทฤษฎีที่ใช้จัดประเภทว่าเราแสดงออกความรักแบบไหน หรือจะกลับกันชอบให้คนอื่นมาแสดงความรักแบบไหนก็ได้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ถูกคิดค้นขึ้นเพื่อใช้ในการจัดการปัญหาความแตกต่างของคู่รัก จากความรักที่มักสะดุดเนี่ยให้กลับมาราบรื่นดีนั่นเอง โดยที่ Love Language จะแบ่งออกเป็น 5 รูปแบบด้วยกันค่ะ แบบที่ 1 จะเรียกว่า words of affirmation หรือภาษาของฉันคือการได้ชื่นชม ตามตัวเลยค่ะ รูปแบบนี้คือคุณชอบออกปากชมหรือชอบที่จะได้รับคำชมจากคนรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลงาน หน้าตา การแต่งตัว หรือการให้กำลังใจค่ะ ถ้าคนรักของคุณเขาอยากได้นะคะ ก็ชมเขาอย่างจริงใจไปด้วยนะคะ มันเติมพลังได้ดีมากๆ แบบที่ 2 คือ quality time ภาษารักของฉันคือได้ใช้เวลาด้วยกัน คุณจะอยู่ในหมวดนี้ได้ก็ต่อเมื่อการแสดงออกความรักของคุณเนี่ยคือการที่เราได้อยู่ด้วยกันได้ให้ความสนใจกันจริงๆ ถ้าคนรักของคุณเขาจู้จี้ให้คุณวางโทรศัพท์ลงแล้วหันมาสนใจเขาบ้างเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปว่าเขางี่เง่านะคะ เขาแค่อยากให้คุณบอกรักเขาในภาษาของเขาบ้างก็แค่นั้นเองค่ะ แบบที่ 3 physical touch ภาษารักของฉันคือการได้สัมผัส รูปแบบนี้นะคือคนที่ชื่นชอบในการที่จะได้สัมผัสตัวอีกฝ่ายค่ะ แต่ไม่ต้องหวือหวาเลย แค่เป็นการได้จับมือจับผมได้หอมได้กอดได้นอนใกล้ๆเนี่ยแค่นี้ก็ฟินมากแล้ว ถ้าคนรักเนี่ยเขามาขออยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ให้เขาหน่อยนะคะ เขากำลังบอกรักอยู่ แบบที่ 4 นี้เหมาะมากๆสำหรับสายชอบทำให้ เพราะรูปแบบนี้คือ acts of service ภาษารักของฉันคือการได้ดูแลค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ชอบทำนู่นทำนี่ให้หรือแม้แต่ชอบให้คนอื่นทำอะไรสักอย่างให้ตัวเอง ตั้งแต่งานอย่างเก็บกวาดเช็ดถูนะคะ ไปจนถึงการทำธุระสำคัญเลย ถ้าเราลองทำอะไรสักอย่างให้คนกลุ่มนี้แบบที่เขาไม่ต้องร้องขอนะคะ โอ้โห หัวใจเนี่ยมันจะพองโตไปอีกยาวนานเลยค่ะสุดท้ายนี้ไม่มีไม่ได้คือ receiving gift ของขวัญคือภาษารักของฉัน กลุ่มนี้ค่ะจะให้ความสำคัญในเรื่องของการให้หรือว่าการได้รับของขวัญ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นโอกาสสำคัญเลยนะคะ เพียงแต่เราเห็นของชิ้นนี้แล้วนึกถึงกันอยากซื้อมาให้ แล้วบอกเลยค่ะว่าเขาจะเก็บรักษาเป็นอย่างดีไม่ให้มีฝุ่นใยมาเกาะแน่นอน ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเริ่มสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนรักของเราเขาก็ทำสิ่งเหล่านี้มาให้เราตลอดนี่นา เพียงแต่เราไม่ได้เข้าใจเท่านั้นเอง ดังนั้นหลังจากนี้ถ้าคนรักของเราเขามาขออะไรจากเรามากๆ ก็อย่าเพิ่งไปว่าเขาจู้จี้ขี้บ่นนะคะ แค่ภาษารักของเขากับของเราเนี่ยมันต่างกัน เราแค่ต้องทำความเข้าใจกันละกัน และบอกรักอีกฝ่ายในภาษาของเขาให้มากขึ้นก็เท่านั้นเอง นอกจากนั้น Love Language ก็ยังใช้ได้กับทุกรูปแบบความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อย่าลืมเอาไปปรับใช้แล้วมาอัปเดตกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ครั้งหน้าสาระที่เราจะเอามาฝากจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ